I love Egypt.
แม่ยังไงดีครับผม FC นะครับ ตามมาจากช่อง YouTube ของเรานั่นเองเลยครับผม มาทั้งครอบครัวเลยน่ารักมากๆนะครับเอามาดูกันครับมาด้าสองเราจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม อ่าเรียบร้อยแล้วครับคุณยาย สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะแหมน่ารักจริงๆโอเคเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรับกลับได้เลย โอ้โหโอเคแล้วผม FC เรานะฮะ นะครับมาจากลพบุรีเลยนะครับ ติดตามมานานแล้วครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้งามยามดีนะครับ ว่าชอบอย่างมากๆนะครับอ้าวเฮ้ยลืมไปเลยน้องนิว มา จับพรมแทนน้องไปเลย เดี๋ยวพี่ไปกันละ โอเคไปต่อให้หน่อย อะไรพวกไปชุดหนึ่ง น่ารักมากๆ นี่ครับมาทั้งครอบครัวเลยนะครับผม FC ของเรา น่ารักจัดจัด ชอบไหม ชอบรถไหม <laughs> หนูชื่ออะไรเนี่ย อ๋อว่าแล้วน้องล่ะ น้องตื่นแล้ว อ๋อน่ารักมาก เหมือนลูกสับปะรดเลยนะเราอะ ไหนคุณยายก็น่ารักมากแล้วที่แปดสิบสี่เลยครับเนี่ย โอ้โห ยังเดินปลอเลยนะครับครอบครัวน่ารักสุดๆนี่ครับ FC เราเรียบร้อยแล้วนะฮะแม่ น่ารักกันอย่างมากๆนะครับ บริการดีครับ พีๆนะฮะจริงใจแล้วก็ นะครับ ขายรถแบบตรงมาตรงไปครับ นี่ฮะมาด้าสองเรานะครับ สวยมากๆนะครับ สวยมากๆนะฮะโอ้โหคันที่แสนกว่าบาท FC นี่ถูกใจอย่างสุดๆนะครับ โอ้โหนี่ครับ แม่แถมกันจ่าๆนะครับแจกกันจ่าๆแล้วมี stand-in โอ้โหนี่ฮะ โอ้โห เรียบร้อยนะฮะบริการทุกระดับประทับใจนะครับ สวัสดีนะสวัสดีครับ เรียบร้อยครับโอ้โห FC ของเราที่น่ารักนะครับมาครอบครัวกันเลยทีเดียว เรียบร้อยแล้วขอบคุณครับ นะครับแม่ สุดสวยแม่ชื่นมื่นครับ แสนกว่าบาทครับมาหน้าสอง สองพัน
ก็ใครที่กำลังตามหารถบ้านรถมือเดียวป้ายแดง สวยๆแบบ FC ท่านนี้นะครับผม ก็ติดต่อกันมาได้เลยครับผม มีแอดมินตอบกันตลอดเวลาเลย มา บี พี Auto Car ต้องได้รถสวยขอบคุณครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น Toyota Camry นะผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันอีกที